สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทอดปลาอินทรีกันนะทอดไม่ยากเลยเพียงแต่เอาปลาอินทรีเนี่ยไปชุบไข่ก่อนนะชุบไข่เสร็จก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอามาทอดนะไฟเบาๆเบาที่สุดเลยนะคะไข่ที่เหลือเราก็มาราดบนปลาอินทรีพันนี้นะคะก็จะทำให้ปลาอินทรีนะคะเนื้อจะไม่เปื่อยยุยนะคะเนี่ยจะเกาะกันเป็นก้อนพันนี้ทอดง่ายง่ายไฟเบาเบานะคะถ้าไฟร้อนเนี่ยจะไหม้เม็ดเลยนะเนี่ยโอ้ย น่ากินหอมแล้วหอมแล้วหอมแล้วหอมเตือนต่างบ้านเลยหอมเตือนต่างเลือดเลยพี่น้องเออสุกแล้วนี่ก็เอามาใส่ในจานพันนี้นะคะแล้วก็เด็ดน้ำมันสักนิดนะคะเนี่ยใส่จานเรียบร้อยแบบนี้เลย เพิ่มความร่อยโดยการหั่นนะคะพริกแล้วก็หัวหอมแล้วก็ลูกนาวสักนิดนะคะเวลากินนะคะเราก็เอามาราดลงบนปลาเลยค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะทุกคนไปกินข้าวกันว่าขอข้าวร้อนๆสักจานนะคะ